สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่AYAMA Capital นะคะ วันนี้จะเป็นคลิป V ไฟ ค่ะของแคน Angel Feather ค่ะ และ Bermuda Triangle นะคะ ก็จะเป็น กาวิเอล และสาย Highlander เรนเดียนั่นเอง เราจะมาดูกันว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะไปในไฟนี้นะคะ
ยิงชุบ
ชุบ
ยศเปลี่ยนสามใบครับ
เปลี่ยนสองค่ะ
แล้วครับบรรยากาศครับ
Miracle Kid Angel
น้องใหม่มาเป็นด้าไทงเกิลชิซูครับผม
แมนจั่ว ไลท์ค่ะ จั่วการ์ดหนึ่งใบ เปิดห้าหาสาม ไม่เจ็บ ผ่านเธอเลยค่ะ
ตัวนโยโจการ์ดหนึ่งใบครับ จะต้องการไลฟ์เป็นสเปียนาครับ สกิลของตัวเริ่มโจการ์ดหนึ่งใบ แล้วก็อีกฝ่ายเป็นเกมหนึ่งสูงกว่าได้รับคือชิลทิเก็ตครับ คอออโรราครับ สกิลออโรราโจการ์ดหนึ่งใบทิ้งมือหนึ่งใบ คือทิ้งเป็น ลาล่าครับ แล้วก็แบทเทิลเลย แต่ความเป็นการครับ
ป้องกันค่ะ
บรรยากาศโจมตีครับแบทเทิล
ไม่ป้องกัน
ได้เช็คครับผมคิดคอทิกเกอร์ครับผลทั้งหมดกับวันเลย
ไม่มีวิก
ผ่านเลยครับผม
เข้าเธอจุดหนึ่ง ไลท์ค่ะ ซาราพีเอล เคาน์เตอร์บัสหนึ่งใบ บวกสามพัน แล้วก็เอาการ์ดใน damage zone หนึ่งใบขึ้นมือ เลสคิวค่ะ เป็นคี ให้ผลทั้งหมดกับ vanguard เลย battle เลยค่ะ สองหมื่นสองพันสองคี
โนกาครับ
ใช้เช็ค critical ค่ะ
โอ้ย
คีแวนค่ะ พลังแวน
เป็นสาม damage ใช่ไหมครับ
ใช่
ใบแรกครับฮิวครับ มาทำไมใบแรกมี ใบที่สองครับคีครับ ใบที่สามคีโอ้โห
ผ่านเธอเลยค่ะ
รัว stand ครับโจการ์ดหนึ่งใบ โจการ์ ride เป็นมิราด้าครับ skill ของมิราด้าลง vanguard ครับ counter blast หนึ่งโจหนึ่งใบ เปิดเจ็ดใบครับ แล้วก็นำเกรดสองไม่เกินหนึ่งใบมา ride พี่วศเลือกเป็นเลเซโรเต้ครับ เรไลท์ จากนั้น skill ของเลเซโรเต้ครับสามารถเปิดบนส่วนของกองไม่ใช่สามารถสิขออภัยเปิดครับแล้วก็เลือก call หรือเอาเข้า soul ได้ ตัวเลือก call ครับ แล้วก็ลงเป็นวิสต้าครับ battle เลย ออโรรา boost อาไม่ไม่ได้ตีครับ หมื่นห้า vanguard
ป้องกันหมื่น
ลอเต้ครับหนึ่งหมื่น vanguard
หมื่นห้า
ได้เช็คครับ ไม่มี trigger ครับ อืมไม่ตีแล้วกันจบเธอเลย skill ของวิสตาครับ counter blast หนึ่ง retire ตัวเองนำ rear guard หนึ่งใบกลับขึ้นมือ ได้เลยครับ
stand จั่วการ์ดหนึ่งใบ ride กาวิล protect มา call ค่ะโนกิว skill เมื่อลงสนาม
โอ้ย
soul blast หนึ่งใบ หาโนกิเอลจากกองหนึ่งใบค่ะ ไปลง rear ไปลง damage zone call ค่ะ เป็นฮามิอิล skill เมื่อลงสนาม vanguard มีคำว่า back counter blast หนึ่งใบ superior call ค่ะ จากนั้น rescue check critical ค่ะ ก็ไม่มี skill แทรกเมื่อลงสนามให้พลังและ critical ให้กับฮามิอิล
ได้เลยครับผม
เห็นการ์ดใบใหม่ลง damage zone ค่ะ พลังเพิ่มขึ้นห้าพัน
ตอนนี้กาเบรีเอลคือขอสามใบ
ใช่
ตอนนี้เห็นแล้วสองใบ
แล้วกามิลอีกสองใบ skill กามิล counter blast หนึ่ง soul blast หนึ่งใบ อันนี้ขึ้นมือ
ครับ
นี่ไปใต้กล่อง damage check สองใบ critical trigger ไม่มี trigger
โอเคครับ
ฮามิเอลทั้งหมดเลย แถวหน้าบอกอีกหมื่นหนึ่ง
หมื่น
ห้าพันแถวนี้เป็นหมื่น call ค่ะ มาลงสนาม vanguard มีคำว่า back ทิ้งมือหนึ่งใบ ทิ้งใบนี้ แล้วก็นำการ์ดจากแดอ่าจาก damage zone หนึ่งใบกลับขึ้นมือ ถ้านำกลับขึ้นมือสร้างความเสียหายหนึ่ง damage เอาใบนี้กลับขึ้นมือ
นะครับผม
สร้างความเสียหายหนึ่ง damage เช็คไม่มีอะไร Battle เลยค่ะ
มาเลยครับ
สามหมื่นโจมตีใส่ vanguard
No guard ครับ
ไม่มี trigger critical ค่ะ พลังให้กับตัวของฮามิเอล critical ให้ vanguard
เป็นสอง damage นะครับ ใบแรกครับ ไม่มี trigger ครับ ใบที่สอง ไม่มี trigger ครับ
สองหมื่น สองหมื่นห้า สามหมื่นห้า สี่หมื่นห้า ห้าหมื่นห้า หกหมื่นห้า
โอ้โห
แล้วก็ skill ฮามิเอลสาม counter blast ค่ะ
บวกหมื่นห้า
อีกหมื่นห้าเอานี่ใหญ่หมื่นห้าแล้วก็บวกอีกหนึ่งคลิก จะเป็นแปดหมื่นพอดี
โอ้ย ไม่พอแล้วครับ ปล่อยเลยครับ ตาย โอ้ยยังไม่ได้ขึ้นสามเลย
หารอบนี้จะให้เป็นเงียไคเดอร์เป็นฝั่งเริ่มก่อนนะคะ เห็นสองใบ
เปลี่ยนสามใบ เริ่มก่อนครับ จัว จะต้องการ ride เป็นลาโทก้าครับ skill ของตัวเริ่มจั่วการ์ดหนึ่งใบ แล้วก็จบ turn เลยครับผม
Turn จั่ว ride ค่ะ จั่วการ์ดหนึ่งใบ quick shield แล้วก็ตี van เลยค่ะ ฮิตมี skill
นี่ตัวหนึ่งใช่ไหมครับ
ใช่
No guard เลย
ไม่มี trigger
damage check ครับ ไม่มี trigger ครับ
hit จั่วการ์ดหนึ่งใบผ่านเลย
ผมตัวจั่วการ์ดหนึ่งใบครับพี่ต้องการ ride เป็นคลาสซีน่าครับ skill เมื่อลงสนามช่อง vanguard counter blast หนึ่งครับ soul blast หนึ่งใบเปิด top การ์ดสามใบครับนำหนึ่งใบลง rear guard หนึ่งใบขึ้นมือแล้วก็ เออสามใบขออภัยครับ โอเคเอาหนึ่งใบขึ้นมือครับหนึ่งใบไปใต้กองแล้วก็หนึ่งใบลง rear guard ครับผม หนึ่งใบขึ้นมือ หนึ่งใบใต้กองแล้วก็อีกหนึ่งใบลงช่อง rear guard งั้นลดลงเป็น heal trigger เลย แล้วก็ตีเลยครับหมื่นห้า vanguard
ไม่ป้องกันค่ะ
drive check no trigger ครับ
Damage check ไม่มี trigger
ผ่านเลย
ก็ turn จั่ว ride ค่ะ counter blast หนึ่งใบนี้ขึ้นมือ พลังเพิ่มขึ้นสามพัน จากนั้น rescue check หนึ่งใบ damage check critical trigger
โอ้ย
ให้พลัง van critical ให้ vanguard
ครับผม
ขอสลาตัวของสลาฟิล soul blast หนึ่งใบ ส่งใบนี้ลง drop rescue check ไม่มี trigger เห็นการ์ดใบใหม่ลง damage zone พลังเพิ่มขึ้นหนึ่งหมื่น Battle เลยค่ะ
โอเคครับผม
สองหมื่นสองสองขีค่ะตี vanguard
ขวัดกันหน่อยแล้วกันหมื่นห้าครับเป็นสองหมื่นห้าหนึ่งไหลเข้า
ได้เช็ค
โอ
critical ค่ะ
้
ขีให้ van พลังให้ van เป็นสาม damage
สาม damage ครับ ไม่มี trigger ครับ คีย์พลัง vanguard ไม่มี trigger ครับผม
อันนี้หมื่นเก้าตีสองหมื่นไม่เข้าพันเลย
กันเวล stand ครับจั่วการ์ดหนึ่งใบ ทำการ ride เป็นเรนเดียครับ ได้ force หนึ่งใบบนเลือกให้กับ vanguard ครับ แล้วก็ ข้อ คอทีรัวด้วย ก็ขอคนนี้ ขอ skill ครับเก็บ normal หนึ่งใบไปใต้กล่องแต่ว่าไม่ใช่เกียร์สามผลเลยไม่เกิด battle ครับผม หนึ่งหมื่นตี rear guard ครับ แล้วก็ vanguard ครับโจมตีใส่ vanguard ครับ boost เลยสองหมื่นแปดพัน
สามหมื่นเก้าสอง life check เข้า
twin drive ครับ ไม่มี trigger ครับ ไม่มี trigger จากนั้นทำ skill ของเรนเดียครับเมื่อจบ battle ที่ตีทิ้งมือสองใบครับ หนึ่ง สอง ทำการเปิด top card สิบใบครับ โอเคนำหนึ่งใบมา ride ได้ครับ เลือก ride เป็น ลูบิน่าแล้วกัน ขอกองสับครับผม ได้ force หนึ่งใบครับ ให้ข้างทีรัว แต่ว่าได้ลบหนึ่งครับผม ทีรัวโจมตีครับสองหมื่นสามพัน
หมื่นห้าค่ะ
ลูบิน่าโจมตีครับ skill ลูบิน่าครับเมื่อโจมตี counter blast หนึ่ง stand rear guard ทุกใบที่มี force ครับ สองหมื่นสามพันมีหนึ่งได้เช็ค
ได้ป้องกันค่ะ
ได้เช็คไม่มี trigger ครับ
critical ทั้งหมด van
ไม่หยุดหรอกนะสามหมื่นหนึ่ง vanguard ครับ
หนึ่ง damage ค่ะ ไม่มี trigger
โอเคครับผม skill ของน้องคนนี้เอาเข้า soul ครับ นำเกียร์สามสูงกว่าหนึ่งใบไปใต้กล่องนำเราไปใต้กล่องจั่วการ์ดหนึ่งใบครับผม จากนั้นจบ turn ครับ skill ของเรนเดียนำการ์ดที่ ride จาก skill นี้ไปใต้กล่องครับแล้วก็ทำการทำการ twin drive ไปเกียร์สามไป soul ride ไปเรนเดีย force หนึ่งใบครับใบนี้แล้วก็ skill ของ เอคอสครับเมื่อเห็นเกียร์สามสูงกว่า ride ลงมา soul blast สามใบครับ หนึ่งตัวบวกห้าพันแล้วก็จั่วสอง ผ่านแล้วครับ
แต้มจนหนึ่ง ride กาวิเอล protect one call ค่ะซาราฟิล soul blast อ่า soul blast หนึ่งใบ heal หนึ่ง damage ค่ะ เนสคิวเช็คค่ะ critical trigger ให้คิกับกาวิเอล พลังให้กาวิเอล แล้วก็มีการ์ดเข้าในใบโซนใหม่ใบนี้บวกหมื่น
ได้ครับผม
คอค่ะ เมื่อลงสนามใบนี้ นำการ์ดเกรดสองหรือต่ำกว่า จาก damage zone ที่หงายหน้าอยู่หนึ่งใบเข้าสู่ soul แล้วก็ นำการ์ดจาก normal normal unit จาก drop zone หนึ่งใบไปแปะไว้ใบนี้เข้าไป
ครับผม
ใบนี้เข้าไป skill กาวิเอลค่ะ counter blast หนึ่งใบ เอาใบนี้ขึ้นมือเอา soul blast ด้วย
สมบัติ
soul blast ขึ้นเอาคีย์กับใต้กล่อง
ครับผม
damage check สองใบค่ะ ไม่มี ไม่มี call ค่ะ counter blast หนึ่ง เอาใบนี้ขึ้นมือ damage check ไม่มี trigger
ครับผม
มีการ์ดเข้าแล้วครบสามใบเกินละชนะบวกหมื่น
น้องก็สามใบ
กันลากตัวนี้เลื่อนลงมา คอฮามิอิลค่ะ skill ไม่คุ้ม เอาลง rear แล้วก็สร้างความเสียหายหนึ่งได้ counter blast หนึ่ง
ครับผม
vanguard ติด back call การ์ดจาก damage zone หนึ่งใบลงช่อง rear สร้างความเสียหายหนึ่ง dam ไม่มี นี่ก็แถวหน้าบวกหมื่นวางไว้ตรงนี้ได้
ได้ครับผม
อืมแค่นี้เลยค่ะ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันบวกสองหมื่นสามหมื่นเจ็ดค่ะสองคิ
สามหมื่นเจ็ดอย่างนั้นเหรอ สองหมื่นแปด จะเป็นสามหมื่นแปดได้เดียวพอครับ
twin drive ค่ะ ไม่มี ไม่มี เอาฮามิเอลตีค่ะ สองหมื่นสอง skill counter blast สามใบค่ะ บวกอีกหมื่นห้า
หนึ่งครี
บวกอีกหนึ่งคีห้าม พี จี ค่ะ จะเป็นที่สามหมื่นเจ็ดสองคี
ไม่พอแล้วฮะ ห้าพีจีด้วยเนาะ
ใช่
โนกาดครับผมสอง damage ครับใบแรก ไม่มีครับ ใบที่สองก็ได้ฮิว ไม่มีไม่ใช่ฮิวครับผม
ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิป fight ระหว่าง Angel Feather ค่ะ และก็เงือกไฮแลนเดอร์นะคะ ก็เป็น Angel Feather ชนะไป สำหรับทุกคนที่ดูอยู่ก็อย่าลืมกดlike กดshare กด subscribe เป็นกำลังใจให้AYAMA Capital ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราด้วยนะ วันนี้พี่โอกับพี่ยาก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิป fight หน้าค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย